อ่าสวัสดีครับผมพบกับผมไม้กับรายการไม้ ซี เอส นะครับ เรามาอยู่กับเกมเดิม อาร์ วี Garena Thailand นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวฮีโร่อย่างเช่นเคย อ่า วันนี้จะเป็นตัวนี้คิวของตัวนี้ละ นานละที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ผมค่อนข้างอยากรีวิวเลยตัวนี้ ซานิสนะครับ น่าจะอ่านว่าซานิสนะตัวนี้ อ่า แม่งโคตรเท่อะตัวนี้ อ่า แต่ว่า แบบพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างนะครับผมดูจาก stack มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ว่าในเกมแม่งโหดมากนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับผม อ่า คือมันให้มาแบบนี้ก็จะเป็นเสื้อบวกเลือดรองเท้าบวกเกราะ แล้วก็เสื้อบวกเกราะ อ่า แล้วก็จะเป็น บวกโจมตีแล้วบวกเกราะ คือตัวนี้มันให้มาคือมันเน้นเกราะนะครับผม อ่า ซึ่งผมไม่เอา ผมจะแก้ไข <laughs> ผมจะเล่นตามสไตล์ของผมนะครับ อ่า ซึ่งสไตล์ของผมเลยคือผมชอบออกรองเท้าก่อน มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ผมชอบออกรองเท้าอ่ะ ผมจะเอารองเท้าวิ่งเร็วนะครับ ไม่เอารองเท้าเกราะ คือผมจะเล่นสายที่แบบ เข้า เข้าไปฆ่าเขาแล้วก็ออกมานะครับ คือจะไม่ไป จะไม่เล่นสายที่พยายามยืนชนนะครับ อ่า ต่อไปเลย คือจากแนะนำเมื่อกี้คือมันไม่ได้ออกไอ้นี่นะ มันไม่ได้ออกดูดเลือดนะตัวนี้ แล้วผมจะออก เดี๋ยว ผมจะออกทำไมอะ <laughs> ผมชอบดูดเลือดนะครับ เอาไว้ฟาร์มอะไรอย่างนี้สบายๆอ่ะ แล้วต่อไปคือ ออกเป็น damage นะครับผม ตัวนี้เลย ยาวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นสายคลีด้วยดีกว่านะครับ อ่า จะออกเป็นอย่างนี้ ยืนยัน อ่า มาดูของที่ผมออกมากันนะครับ ก็จะเป็น แต่มันโอกาสติดคริมันอันเนี้ย คือ อันนี้มันก็อัตราติด อัตรา critical มันก็เหมือนกันนะครับ โอกาสติดคริก็คล้ายๆกันนะ ก็ไม่เป็นไรออกนี่มานะครับ ทีนี้ผมจะออกรองเท้าวิ่งเร็ว ดูดเลือด แล้วก็เป็น ดาบบวกสองร้อยนะ พลังโจมตี แล้วก็อีกตัวนี้มันเจ๋งมากนะ คือ ถ้าศัตรูเรานะครับ พลังชีวิตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ออกมาสองชิ้นก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สองชิ้นนี้ก็จะเป็น ความเร็วการโจมตีแล้วก็ติดครินะครับ แล้วก็เวลาติดคริก็สร้างความเสียหายเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สองชิ้นก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือติดครินี่ค่อนข้างแรงเลย ออกสองชิ้นนี้มา อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เบื่อกันแล้วใช่ไหมครับ กับที่ผมเล่น หนึ่งหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเล่นโหมดสามทางเลยนะครับ ครั้งนี้ เอาจัดอันดับด้วยเลยแล้วกัน อ่า แบบ จัดอันดับ จัดอันดับเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่จัดอันดับ <laughs> โอกาสที่เจอทีมไม่ค่อยเป็นมันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า มา แม่งโคตรเท่อะใส่หน้ากากไปด้วย เนี่ยล่ะ ดูข้างหลังแล้วกัน อ่า ส่วน skill ทัชชิปตัวนี้ผมก็จะเอาเป็น อันนี้ไปนะครับผม เอาไว้ทำ damage เพิ่มนั่นเอง อ่า เรามาดูกันว่า จะโหดสมคำล่ำลือหรือเปล่า คือสายที่มาออกนี่คือขอแค่มันได้จิ้มนะ <laughs> ถ้ามันได้จิ้มนะ เจ็บหนักแน่นอนบอกไว้เลย ตัวนี้ฟาร์มก็ได้นะ เพราะมันอยู่ในสายฟาร์มนะ สังเกตตรงใต้ชื่อมันนะ เขียนไว้ว่าฟาร์ม ก็เพื่อนเราสองคนก็ไม่เลือกฮีโร่นะครับ ซูมมา น่าจะ เจริญแล้วกู คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยรีวิวด่าน ห้าห้า อะไรอย่างนี้นะครับ ผม สามสาม ยังไม่ค่อยอยากรีวิวก็คือแบบ มันจะเจอทีมที่แบบยังไงอะ บางคนก็จะฟาร์มอย่างเดียว หรือไม่ก็ บางคนก็เข้ามาแล้วไม่เล่น อ่า มันจะเจออย่างนั้น ซึ่งเราเป็นด่านแบบนี้คือเป็นด่านที่เราต้องพึ่งทีมค่อนข้างมากนะครับ เราสโลว์เดียวไม่ได้ไงครับผม ผมก็เลยไม่ค่อยอยากรีวิวเพราะว่า <laughs> มันแพ้บ่อยนั่นเอง อ่า ตามนั้นเลย เรามาดูเกมนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe Channel นี้นะครับ ฝากกดนิดนึงนะครับผม มาคลิปใหม่ลงมาก็จะได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไปเลนล่าง ผมจะอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปฟาร์มเอา buff ก่อน แล้วค่อยไปแข่งต่อนะครับ คลิปตรงนี้จะเกิดในตอน สามสิบวินะครับ อ่า มาแล้ว โอเค มาอธิบาย skill กันก่อนเลย skill ติด skill ติดตัวก็คือแบบเราฆ่าเขาได้หรือว่า เราฆ่าเขาได้หรือว่ายังไง มีคนตายใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะทำให้ได้ buff โจมตีกายภาพ สิบสอง แต้ม สามารถสับซ้อนก็ได้ ยี่สิบ ครั้งก็คือ สิบสอง ยี่สิบ อะ คูณเข้าไปดิ คือถ้าเกิดใน ทีมเราคิวเยอะหรือเราคิวเยอะยิ่งคิวเยอะยิ่งโหดนะครับ ตัวนี้เอาง่ายๆอ่ะประมาณนั้นนั่นเอง มีคนยิ่งตายเยอะในรอบในใกล้ๆตัวเราเพื่อนเราฆ่าหรือเราฆ่าเองก็จะยิ่งโหดนะครับตัวนี้ skill ติดตัวของมันนะ เดี๋ยวค่อยอธิบาย skill ตัวอื่นนะแป๊บนึง ขอเคลียร์คลิปกัน buff ที่ผมได้มาก็จะเป็น buff เวลาตีเขาก็จะทำให้เขา slow นะครับ แล้วก็ เวลาตีเขาก็ทำให้เขาติดเหมือนคล้ายๆกับติดเวทนะครับ เลือดลดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคกลับบ้านกัน อ่ะมาที่มา skill กันต่อครับ skill หนึ่งนะครับผม ทำให้ตัวเราเพิ่มพลังขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วนะครับผม แล้วก็เวลาตีอีกครั้งนะครับทำให้การโจมตีก็ทำให้ศัตรูที่ใกล้เคียงโดนความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เพิ่มนะครับผม แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้ก็ คล้ายๆกับ skill ลบ buff นะครับผม buff ที่เราติดนะ พวกติดพิษหรือว่าติด stun นะครับผมจะหายทันที ติด stun ติด slow จะหายนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกันเดี๋ยวอธิบาย skill ต่อนะครับ ใจเย็น เอาเลย เอาเลย เอาเลยแล้วกัน อ่า ตาย อ่า ต่อมา skill การ skill ที่สองนะครับ มัน skill กระทืบพื้นนะครับ ทำให้ได้แต่ กระทืบพื้นแล้วก็ตวัดของมันนะ ตวัดอะไร หอกใช่ไหม อ่า หอกของมันนะ หอกหรือทวนนี่แหละ ทำให้ได้รับ ทำความเสียหายนะครับ รอบตัว แล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow โอเค ก็ประมาณนั้นเลย อ่า มาดู skill สามนะครับ กระโดดไปฟันหัวศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย ค่อนข้างแรงนะ skill นี้ แล้วทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงนะครับผม อ่า แล้วก็ทำให้เราตีเร็ว ห้า ครั้งด้วย อ่า ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่การใช้ skill สามต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด คือมันใช้กับคลิปได้ด้วยไง ปัญหา บางคนใช้ว่าวนะ จะไปใช้โดนหัวคลิปมากกว่า จะไม่โดนหัวคน แตกว่ะ คือมันเล่นแปลกๆกับไอตัวแท้งเราอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ก็ยังได้อยู่อะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไม่ค่อยพูดมากแล้วกันนะ เพราะว่า <laughs> รู้สึกหลายๆคลิปผมพูดมากเกินไปนะครับ อ่า สังเกตตรงนี้ สแต็กเราเพิ่ม เห็นปะ เพิ่มมาสามแล้วนะครับผม สิบสอง สาม สามสิบหกแล้วนะครับ เพิ่ม damage ให้เรา สามสิบหก หน่วยแล้วนะครับ มันเพิ่มได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ หน่วยเลยนะ อืม มันดันป้อมเราอะ ไอตัวนี้มันไม่กันนะ มันฟาร์ม คือทีมเรามันจะเจออย่างนี้ครับผม ต้องเข้าใจนะ เกมมันก็เพิ่งเปิดใหม่ ผู้เล่นก็หน้าใหม่ๆ บางคนก็ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างไอตัวนี้นะ มึงจะ skill ใส่คลิปรัวๆทำไมเนี่ย ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยครับ โอเคก็เล่นไป แต่ไม่บ่นแล้วกันนะครับ เดี๋ยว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  อ่า ได้อยู่ ยังได้อยู่ กลับบ้านก่อน ตัวนี้ค่อนข้างใช้สเต็ปในการจังหวะเข้าออกอะไรนิดนึงนะครับผม เข้าเข้าออกใช้สเต็ปนิดนึงนะครับ stack ผมก็ขึ้นมาห้าแล้วนะครับ เพราะผมคิวสี่ช่วยเหลือหนึ่งก็รวมเป็นห้านะครับผม เดี๋ยวจะเก็บ stack ถึงยี่สิบเลย เกมนี้น่าจะถึงอยู่ละ อ่า ได้อยู่ กันป้อมต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปช่วยเลนบนหน่อย คือมันไปไล่คิวเขาทำไมเนี่ย เลือดเขาก็เต็มหลอดแล้ว อื้อหือ ผมจะไม่บ่น ผม ผมจะไม่บ่น ผมจะพยายามไม่บ่นนะครับ อ่ะ แอคแท็กก็แอคแท็กมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนหลับอ่ะ โดดว่าวเลยกู <laughs> โอ้ยไม่ให้กูเลย ไม่เป็นไรครับ เอา stack นะครับผม สังเกตนะ stack ผมขึ้นมาแปดละ เดี๋ยวไปกันเลนล่างสักหน่อย อ่า ไป โอ้โห ไม่โหดยังไงพี่ โหดยังไงลูกพี่ฮะ ทำไมลูกพี่ต้องโหดด้วยลูกพี่ ทำไมต้องโหดด้วยเนี่ยทำไมต้องโหดด้วยเนี่ย สังเกตนะค่อนข้างโหดเลยนะไอตัวเนี้ย อ่า stack ผมครึ่งทางแล้ว ถ้า stack ผมยี่สิบนะผมจะโหดมาก ทีมเราก็เล่นค่อนข้างดีนะครับ สองตัวไอ้สาม เล่นค่อนข้างดีนะอีกสองตัวเนี่ยตัวเขียวกับ อีกตัวเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวพูดซ้ายกับตัวแท้งเรานี่อย่าไปตั้งความหวังไว้มากครับ มากันมากันบ้านหน่อยไหม แม่งถึกจริงไอ้งามไส้ เออตายด้วยเลยกู บอดแบนแล้วตายนะครับไม่เป็นไรเก็บใหม่ครับ อ่าดันบ้านไป ช่วยๆดันบ้านไปครับ ไอตัวนี้ก็ฟาร์มนะ <laughs> คือเอาง่ายๆสรุปผมสรุปให้ง่ายๆนะคือทีมเราก็ไม่ค่อยเป็นทีมเขาก็ไม่ค่อยเป็นนะครับก็โอเคสูสีอะ ดูอย่างไอ้นี่ดิ ยืนวาร์ปต่อหน้าต่อตาเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปช่วยเขาหน่อย มามามาไปช่วยแล้วกลับไปสวนได้ไหม มานาหมดสโล กระโดดฟันหัวเลยแล้วกัน ทำไมเราเจ๊ อ่าของผมครับของผม พี่แวนของผม ฟาร์มแป๊บ สำหรับใครที่แบบเน้นคีเน้น damage ไปเลยก็ ออก damage ที่ออกดาบที่มันบวก damage สองร้อยมาอีกชิ้นก็ได้นะครับ โหแล้วมัน skill ทิป เอาดูเลือดออกนะครับ อ๋อ อ่า คือทีมเขาห้าคนอ่ะเราจะแบกคนเดียวมันก็ค่อนข้างลำบากนะครับผม มันต้อง เพื่อนเราต้องเล่นเป็นด้วยอ่ะอ่า ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ skill วางพื้นของเจ้าแม่กาลีค่อนข้างเจ็บนะเดี๋ยวผม warp ไปกันบนก่อน มีคนไปกันด้วยเนี่ย อ่าทีมเราเล่นเป็นสักคนสองคนอย่างนี้ ก็ยังชื่นใจหน่อย อ่ากดผิด จะกด up skill สามไปกด up skill หนึ่งทำไมวะเนี่ยกู ก็ได้อยู่ป้อมกลางเขาแตกแล้วครับ stack ผมก็สิบหกแล้วนะใกล้ใกล้ยี่สิบเต็มที่ละ อ่าสิบเจ็ดละ ถึงแม้ไม่ได้ kill ก็ได้แค่ assist ก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้ามายิงอย่างนี้เลยอะ โอ้ยต้องกันบ้านแล้วมั้งเนี่ย แตกว่ะ บวกไปดิจะถอยไปไหน ผมวิ่งตามเขาทันนะเพราะผมกด skill หนึ่งมันจะวิ่งเร็วมากนะสังเกตนะครับ อ่าแล้วก็กระโดด skill สามไป เรียบร้อย แวนกันกันเลนกันกันกลางหน่อย โอเค เดี๋ยวผมดันล่างต่อเลย ผมน่าจะแทงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ แล้วมันหลับ เอาต่อเลยครับอย่าไปกลัว เฮ้ย นิดเดียวเองทีเดียวเอง เดี๋ยวให้ตัวนี้เก็บโอเค ผมก็เกือบตายนะครับผม <laughs> อ่าสังเกตของผมเต็มเรียบร้อย การโจมตีกายภาพของผมตอนนี้สองร้อยสี่สิบแล้วนะจาก skill ติดตัว คือถึงเราตายมันก็จะไม่หายนะครับคือ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว skill นี้ แล้วไอตัวแท้งกูเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วไอตัวนี้แม่งก็ถึกเหลือเกิน ผมจะเก็บฟันหัวไว้ last shot นะครับอ่า ของผมตอนนี้ ใกล้ละใกล้ใกล้เต็มละ เดี๋ยวดันบนไปเลยแล้วกัน อ่า มาดิ ใครจะหยุดเดี๋ยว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  ผมกันล่างก่อน น่าจะแวนเฮเฮ้ยมันมาสองตัวว่ะ โอเคโอเคกำลังไปช่วยเพื่อน มันจะมาหลอยป้อมเรานะครับ ยากไอ้น้องยากจะลอยป้อมพี่เหรอ จะลอยป้อมพี่เหรอ ยากครับ เกือบนะ โห คืออย่างที่บอกอะเกมนี้ป้อมมันค่อนข้างบางนะครับ เห็นไหมสังเกตเขาขึ้นมารอบเดียวสองคน ป้อมในผมจะพังแล้วอะ ต้องดันเลนนี้ขึ้นไปนะผม เลนนี้คลิปมันได้เปรียบ มาหน่อยครับ ฮัลโหล นายแทงดิ เข้าไปแทงเลย ไอตัวมิน่าตัวนี้ค่อนข้างถึกนะครับ ถึกมากเลย แทงสบายครับ เอาวะ เอาวะกระชากมันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนก็ได้ อ่ะ รอเขาบวกกันก่อนนะครับ ไปไหนละตัวอ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวตัวนี้อันตราย อันตรายแต่เราไม่กลัว อ่า ได้อยู่ คลิปเราไม่มาสักทีว่ะ แทงดิ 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 เออ แทงดิ อือหือ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แล้วมันไม่แทงวะ ไหนขอดูของที่เขา เขาก็ออกเกราะมานะเนี่ย ออกมาตั้งสองชิ้นสามชิ้นเนี่ย ทำไมเขาไม่ไปแทงป้อมให้ผมวะ ไม่เข้าใจวะ อ่ะนะ เขาอาจจะกลัวของเขาแหละครับ ช่างเขา ผมจะไม่บ่น <laughs> ผมจะไม่บ่น อ่า อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอาเปล่าๆนะ ฟังผมบ่นเนี่ย ของผมตอนนี้ขาดอีกชิ้นเดียวนะครับ ของก็จะเต็ม ถ้าของเต็มแล้วผมจะเอาดูเลือดออกนะครับ ขายดูเลือดทิ้งแล้วก็ ออกมาเป็น damage อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ตามนั่นเลย เอามาหน่อยดิ เอามาหน่อยดิ มาหน่อย มาหน่อย ฮัลโหล โห ติดคิ เฮ้ย เดี๋ยวเลนล่าง เลนล่าง มัน อะไรวะ เลนกลางคลิปก็ดันนะ โอเค ผมเดี๋ยว เลนบนก็ดัน โอ้โห มหากรรมการเลน อ่า สังเกตนะ แม่งโคตรแรงตอนนี้ เดี๋ยวผมดันบนไปเลยก็ได้ คือหนึ่งหนึ่งกับเราตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้นะครับ เราตีแม่งติดคีทีสองพันสามพันนะครับผม อ่า จะสู้เหรอ โลไว้ก่อนนะครับ แม่งปั่นแรงว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ดูดเลือดมันก็ค่อนข้างแรงนะ ตีติดขี้ทิ้งดูด ดูดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมตีไปเลยครับ อ่ะ จบ ขายของไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ต้องรีบจบเกมแล้วมั้ง เดี๋ยวลองวาร์ปกลับไป อ๋อ ไม่ทันแล้วครับ เพื่อนเราจะตีอ่ะ อ่ะ ก็ไม่ต้องกันละ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ การออกของเซตนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับผม คืออันนี้จริงจังนะ คือไม่ได้ออกเล่นๆ <laughs> อ่า ประมาณนี้เลย ก็โอเค ลงแรงชนะก็ได้หนึ่งดาวนะครับ อ่า ใครไม่เข้าใจกฎของแรงก็ไปดูนะครับในเพจหลัก แอดมินเนเน่นะครับ เขาก็ได้โพสต์ไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เทคนิคการเล่นแล้วก็การออกของของตัว Zanis ตัวนี้ เป็นตัวที่ผมชอบมาก มันไล่คิวโคตรมัน มันพอๆกับไอตัว Butterfly นะครับตัวนี้ มันพอๆกันเลยนะ แต่ไอตัว Butterfly เอาจริงๆมันมันโกงกว่าตัวนี้นะครับ แต่มันก็แพงกว่านะ <laughs> โอเค แล้วก็ของนะครับ ดูอีกทีหนึ่งอ่ะ ผมจะออกสายนี้นะครับผม เรียกว่าสายคริที่มี damage ด้วยแล้วกันนะ ประมาณนี้เลย ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ